สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดเทิดไทยนะครับเทิดไทยตาลคู่ บรรยากาศภายในงานนะครับ พ่อค้าแม่ขายกำลังมาติดตั้งครับ ร้านค้าร้านขายเตรียมของขึ้นขายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับพี่น้อง สังกะสีว่างไว้ยังเป็นระบบระเบียบครับ อ๋อ ทีมงาน lighting เราก็พักผ่อนนะครับ ว่าผ่านแบบป้าจะมายุ่งท่านนะ ฮะ คือว่าไม่อยู่ในห้องรถ ผ่านปูนไปห้องรถอ่ะ เอา นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับสนามกว้างๆครับ LED เราเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ รอแค่ทีมงาน lighting นะครับ รถบัสเราเข้ามาแล้วครับ รถบัสเข้ามาหน้างานแล้ว เอา เสียค่าปรับเลยเหยียบความแห้งเนี่ย
ไอ้ไม่ได้เหยียบเนี่ยไปเอาออกเองเนี่ย
ฮะ
ต้องคันนี่
เฮ้ยว่าซักของยังไผวะโอ้ย ครับพี่น้อง รถบัสเรามา3คันนะครับเหลืออีก1คันนะครับเหลือรถอาจารย์นักดนตรีนะครับออกไปทำแอร์นะครับ เนื่องจากว่าแอร์เมื่อเย็นกับเรียนมากเมื่อวานนี่ครับ โอ้ยเดี๋ยวห่อนครับพี่น้อง เอามา20 บาทเอาไหม
เอามาเด้อขายบิงโก20 บาทจำได้
เอาไหม
เอา
เอาทอนเอาเลย
ดอกมันขึ้นดอก
แมน60
60 บาท
ได้เสื้อหายสิรุ่นกัน เอาอาจารย์ส่งสวยลงไปไปคัดดอกให้หวานนะ
โอ้โห
<laughs>
10 บาท โอ้เจ้านี่
สบายดีสบายดี
เฮ้ย
เสียต้มเลยนะครับ
เฮ้ยตัวยัง
สปีดได้สปีดได้ เป็นไงครับการเข้าห้องน้ำครั้งนี้
โอ้ ผมไม่อยากพูดเลย เนี่ยพี่น้องโอ้สถานที่กว้างขวางครับ บรรยากาศในสนามของเราวันนี้ โอ้พี่น้อง ของนั่งหางเครื่องห้องกับมา ระบาดมาหอดเราจะมาเตรียมตัวครับเอาร่างเอาแรงลงครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเรานะครับคืนนี้อยู่ที่นี่นะครับตลาดเทิดไทยตลาดผลไม้ เดี๋ยวมากลางเกาะกลางเตียนจับจองมองหาที่นั่งให้นะครับ นี่นะครับ LED จะมาทำยังไงนะ นี่นะครับ การต่อนะครับ ถ้าติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วติดตั้งจอ LED เรียบร้อยเสียบสายครับวันนี้ครับ เราทำการเสียบสายนะครับเดินสาย ครับช่างผู้ชำนาญการด้านเสียบนะครับ <laughs> ประสบการณ์มากกว่า 20 ปีนะครับ ด้านเสียบนะครับ
เสียบมาแล้วไม่รู้ว่ากี่ครั้งครับ
เสียบมันรู้แล้วกี่ครั้งนะครับ
การเยอะครับการเสียบ
นี่ครับกำลังไล่สายนะครับไล่สายไปเสียบ นี่ก็กำลังไล่เสียบสายนะครับ เอาอยากพร้อมพี่น้อง ขออนุญาตไปเสียบสายซอยเพิ่นกันครับไปหัดเสียบกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าไปหัดเสียบน้ำเพิ่นกัน วันนี้เสียบเม็ดก่อน